ครับผม วันนี้มาเปิด แบ่งควายแม่สาวนะครับ ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ อายุสองสองปีกว่านะครับสองปีกว่า สูงร้อยสามสิบห้าบวกนะครับ อัตลักษณ์ก็ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ กะโหลกหัวใหญ่ วงเขาใหญ่นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ ขนหางยาวนะครับ ขนหางยาว โครงสร้างดีนะครับ แม่พันธุ์ตัวนี้ ผสม กับเจ้าฮีโร่นะครับ ทับตัวเจ้าฮีโร่หลานเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ตนะครับ ผสมเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ ผสมตัวทับตัวเมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะครับ กับเจ้าฮีโร่หลานเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ตนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ นะครับ คุณมงคลชัยน้อยโนนงิ้วนะครับ แห่งฟาร์มมงคลชัยนะครับ ลูกสาวเบิ้มพันล้านนะครับ